สุพรรณบุรี เทรลนี้ที่ใครๆก็บอกว่าเป็นเทรลระดับอนุบาล และรอบนี้กิ่งก็จะแบกเป้ไปวิ่งเทรลคนเดียวที่สวนหินพุหางนาคกับเส้นทางเทรลนี้ที่บอกได้เลยว่ามีแต่หินหินหินทั้งบันได uphill downhill ที่สุดๆไปเลยค่ะ กับสภาพกิ่งที่แทบไม่ได้นอนกับเส้นทางวิ่ง สิบเก้า กิโลนี้
กิ่งเริ่มต้นเดินทางออกจากสถานีรถไฟหนองคาย หลังจากนั้นก็ต่อมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ไปสถานีรถตู้หมอชิด แล้วซื้อตั๋วไปสุพรรณบุรี ราคาตั๋ว หนึ่งร้อย บาท ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนและตอนที่กิ่งอยู่ที่สุพรรณบุรีจ้าหลังจากที่นั่งรถไฟต่อรถตู้มาเนาะแล้วก็ รอบนี้กิ่งจะมาวิ่งเทรลที่สวนหินธรรมชาติภูหางนาคนะคะแล้วก็จะมีจุดสำคัญก็คือ unseen หลวงพ่ออู่ทองที่เป็นพระพุทธรูปแกะสลักหินที่ใหญ่มาก แล้วก็เหมือนเดิมรอบนี้กิ่งก็ขอติดรถพี่ๆทีมนักวิ่งทีมแอคชั่นนะคะอันนี้ลุงแสงค่ะ อันนี้พี่โยค่ะ รอบนี้กิ่งก็มาเป็นภาระเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวกิ่งจะเข้าไปสำรวจพื้นที่กันกับพี่ๆช่างภาพนะคะว่าจะเป็นประมาณไหนแล้วก็พรุ่งนี้ลุ้นไปด้วยกันนะทุกคนเพราะว่าพรุ่งนี้กิ่งจะลงสิบเก้าโลแหละก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ ไปไปกันดีกว่า ทุกคนคะตอนนี้กิ่งถึงจุดวิ่งแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นสตาร์ททุกคนเห็นปะ ดูรูทวิ่งคร่าวๆนะทุกคน ปะ เออตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้วนะ เดี๋ยวจะพาแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูรูทวิ่งเนาะ
และตรงจุดสตาร์ทของเราก็คือวัดเขาทำเทียมที่มีพระพุทธรูปแกะสลักหน้าผาหินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีชื่อว่าพระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิหรือหลวงพ่ออู่ทองนั่นเองค่ะ และกิ่งก็เข้ามาสำรวจเส้นทางวิ่งคร่าวๆนะคะ ที่จะวิ่งพรุ่งนี้ จากการสำรวจแล้วนั้นก็
เหนื่อยไหม เหนื่อยเนาะ เออไม่ต้องวิ่งแล้วเนาะเออเดี๋ยวพี่สุ
กิ่งไม่น่าถามหนูเลย ไม่ควรถามค่ะดูดูลิ้นหนู
โอเคค่ะทุกคนอันนี้กิ่งมาเจอเพื่อนแล้วนะอันนี้เป็นเพื่อนที่สุพรรณ
สวัสดีค่ะ
แล้วเดี๋ยวกิ่งกินข้าวก่อนแล้วก็ตอนเย็นจะพาไปดูที่พักนะคะว่าเป็นยังไงไปเดี๋ยวเจอกัน
โอเคค่ะทุกคนแล้วตอนนี้กิ่งถึงที่พัก รอบเนี้ยกิ่งขอติดมานอนกับทีมพี่ๆนักวิ่งนะคะ พี่ที่กิ่งอะไปเจอที่หอหอพักหญิงรวมที่กาญจนบุรีแหละ ก็เลยมาพักที่บ้านพี่เขา เนี่ย แต่ว่าห้องนี้มันไม่มีไฟนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวตอนเนี้ยคือกิ่งก็เตรียมตัว ไม่รู้ทุกคนจะเห็นไหม ตอนนี้ก็เดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมของอุปกรณ์อะไรเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะออกตั้งแต่ตีสี่นะทุกคน ก็พรุ่งนี้รูทวิ่งของเราอ่ะจะเริ่มตอนตีห้าครึ่ง ก็เดี๋ยวยังไงมาลุ้นด้วยกันนะทุกคน เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ก็ <laughs> เมื่อคืนกิ่ง นอนไม่หลับเลยนะ แต่ว่าก็เดี๋ยวไปดูกัน มีแบบได้ยินเสียงฝนมาบ้างกลางคืน เช้านี้ <laughs> บรรยากาศพี่ๆนักวิ่งก็ พี่เขามีแต่งตัวแฟนซีนะคะ กิ่งยังแบบไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลย เพิ่งลุก เดี๋ยวจะให้ ทักทายอันนี้เป็น พี่นักวิ่งนะคะ <laughs> ไม่รู้เห็นไหม
สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เป็นชนเผ่านะคะ ชนเผ่าควายาคอยคยออะไรสักอย่างไม่รู้อะเดี๋ยวไปตั้งชื่อข้างหน้างานกัน
Morning กับพี่อ้นนะคะ หน้าชมพูมาเลย
เพลงชมพูค่ะเพลงชมพูปีนี้หนังหน้าโทนชมพูนะคะ ใสๆค่ะโอเค
หน้าลอยเป็นโทนชมพูนะคะ เช้านี้ก็คือ Morning ไปกับพี่อ้น แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้างานนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงจะรอดไหมก็พี่ก็ไม่ได้นอนเหมือนกัน <laughs> แต่ละคนก็คือแทบจะไม่ได้หลับเหมือนกันก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันหน้างานค่ะทุกคนเดี๋ยวเจอกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้กิ่งถึงตรงที่ที่วิ่งแล้วแต่ยังไม่ใช่เป็นจุดสตาร์ทนะคะ ตอนนี้ก็มาเตรียมตัวเข้าห้องน้ำแล้วเดี๋ยวจะกินอะไรก่อน แต่คิดว่าข้างบนน่าจะมีจุด กินเพิ่มอีก โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศของพี่ๆที่กิ่งเจอที่งานวิ่งที่การนะคะ อันนี้เมื่อเช้าที่เจอพี่อ้นเนาะพี่อ้นต้องหันทางนี้ <laughs> อันนี้พี่อ้นนะคะ เชียร์พี่เขาด้วยนะ แต่งแฟนซีมา
เชียร์ด้วยนะครับ โอเค
ส่วนกิ่งก็แล้วแต่บุญแต่กรรมค่ะไม่ได้นอน
โอเค
<laughs> โอเคทุกคนแล้วเดี๋ยวถึงหน้างานอะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวตอนนี้กิ่งไปเตรียมตัวอะไรเรียบร้อยก่อนกิน ข้าวกินอาหารอะไรเรียบร้อยก่อน เพราะว่าทางก็น่าจะหารือหันพอสมควรแหละทุกคน แล้วเดี๋ยวเจอกัน
เก้ากิโลค่ะ มีใครยังไม่ได้เช็คอินอีกไหมจ๊ะนาคเทรลสองพันยี่สิบห้าค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มาไหมคะ มีเนาะอ่ะมันต้องมีอยู่แล้วสำหรับคน
โอเคค่ะทุกคนพี่พี่ชื่ออะไรนะคะ
พี่บุ๋มค่ะ
พี่บุ๋มพี่บุ๋มเป็นอะไรนะคะ
พี่เป็น plogging
Plogging คืออะไรเอ่ย
plogging ก็คือเก็บริบบิ้นเก็บขยะอะค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยว
อยู่ท้ายสุดเลย
เดี๋ยวกิ่งจะฝากเก็บกิ่งเข้าถังขยะไปด้วยนะคะ
ไม่ได้นะคะหนีไปค่ะหนีไป
<laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเตรียมตัวกันต่อนะ ทุกคนเดี๋ยวกิ่งมาเช็คอินก่อนนะคะ
ค่ะ
มีค่ะมี
สามารถติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่หรือพิธีกรได้เลยนะคะ สมัครวันนี้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวขออนุญาตดูเวลานิดนึงนะคะอ่ะตอนนี้เราค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มปล่อยตัว
อีกไม่กี่วีนะทุกคน
เดี๋ยวจะ เริ่มนับถอยหลังแล้วนะคะ สาม สอง หนึ่งเชิญท่านประธานตีกลองค่ะ ปล่อยตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ
ไปกันค่ะทุกคน
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับระยะ สิบเก้า กิโลเมตรโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านค่ะ
ทักทายทักทายกล้องค่ะทักทายกล้อง <laughs> มองไม่เห็น เดี๋ยววิ่งเหยาะๆเบาๆกันไปก่อนนะคะ อุ้ย เข้าไปในป่าแล้วทุกคน วิ่งถนนในนิดเดียวเองอะ เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะ รถติดมากตอนนี้
มาถึงก็รถติด <laughs> ออกมา ออกมาสองร้อยเมตรรถติดจ้ะ
รถติดเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นชุมชนในอัดไปก่อนนะคะทุกคน คิดว่า คิดว่าน่าจะได้ขึ้นเนินแบบหนืดๆอยู่นะ ไม่รู้ขาจะไหวปะเนี่ย ชู ทุกคนคะ ตอนนี้ก็เกือบประมาณห้าร้อยเมตร ก็แหกแล้วนะ มันทั้งหนืดแบบ มันทั้งหนืดทั้งชันนะ ก็เลย <laughs> ยังเหลืออีกสิบแปดกิโลกว่าๆทุกคน ไม่รู้จะได้ไปถึงไหนนะทุกคนนะ ทุกคน โอ้ยตรงจุดนี้เริ่มสว่างแล้วนะ แล้วก็จะเป็นส่วนของป่าไผ่แล้วก็บันได บันไดที่เรามาสำรวจกันเมื่อวานเนี่ย เนี่ย แต่เดี๋ยวหญิงก็ต้องเดินระวังระวังนะทุกคน เดี๋ยวมันจะหัวหน้าขมำ คือเหงื่อโซกแล้วอะ ยังไม่อะไรเลย ยังไม่ถึงกิโลเลย ทุกคนคะ ฟ้าสว่างแล้วนะ ตอนนี้ก็คือเป็นทางเนินเรียบละ ชู จะเริ่มหยอดแล้วนะทุกคน จะได้ทำเวลาได้หน่อย คุณดูเนินนะคะ นี่ เนินประมาณ เจ็ดสิบห้าแปดสิบ องศาทุกคน ตอนนี้กิ่งใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วใช่ปะก็ เดินได้ประมาณ โลครึ่ง แบบมันทำเวลาไม่ได้เยอะแล้วก็ ทางชันชันมากทุกคน มีจุดแบบได้วิ่งนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ที่เหลือก็เดิน ทุกคนเดี๋ยวกิ่งลองเอาไม้ trekking มาใช้นะคะ ไม่เคยใช้วิ่งเหมือนกัน แต่เอามาแค่ข้างเดียวนะ เผื่อมันจะช่วย save แรงเรา ไม้ trekking ของกิ่งมันจะเป็นไม้แบบพับได้ทุกคน ก็ใส่กระเป๋าได้พกพาง่าย ไปพร้อม เดี๋ยวลองดูกัน ว่าเราจะได้ไปได้ถึงไหนทุกคน ชึบ นี่ <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้น้องเทลแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะครั้งแรกเลยค่ะ
อันนี้น้องเทลแรกนะคะ เกือบหลงไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> โอเค
เกือบไม่ได้ไปกับเพื่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปค่ะทุกคน ไปลุยไปด้วยกันทุกคน เช้านี้ หกโมงตรงแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เริ่มจะเป็นทางลง เนี่ย เนี่ยข้างๆก็จะเป็นหินล้วนๆเลยอะ สมชื่อแบบสวนหินเลยทุกคนเนี่ย หินข้างหลัง เห็นปะ กิ่งว่าไม้เทคช่วยได้ดีอยู่นะคะ แบบว่าป้องกันเราล้มอะไรอย่างเงี้ย save แรงได้อยู่ทุกคน ทุกคนคะ ตอนนี้ประมาณสองโลนิดๆแล้ว แล้วก็ เริ่มเป็นทางที่จะวิ่งได้นิดหน่อย แต่ก็ไม่เยอะมากทุกคน เพราะเป็นหินลอย เนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นส่วนของ โรงโม่หินนะทุกคน มันก็เลยจะมี แบบ หินเป็นกรวดๆอะ เต็มเลย เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวถ่ายให้ดู ข้างหน้าเป็นโรงโม่ละ โห ทุกคนดูวิวดิ ไปค่ะทุกคน เมื่อกี้เราผ่านลงโม่หินเนาะ เดี๋ยวเราเข้าป่ากันต่อ ชุบ ไม่ยากเท่าไหร่นะ หินลอยก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ดีดไม่ได้อะไร เพราะเราไม่ได้วิ่งเร็วด้วย โห เดี๋ยวนะ มืดอยู่นะทุกคน เดี๋ยวให้ดู ชุบ ก็มีคนถามกิ่งนะว่า ไปเนี้ย แบบไม่กลัวแดดร้อนหรอ กิ่งพกครีมกันแดดเลยนะทุกคนโอ้โทษค่ะ โอเค อันนี้เป็นนักวิ่งสาย speed นะคะ เราหลบให้หลบให้เขา อุ๊ย ออกถนนแล้วทุกคน อุ๊ย ถนนแป๊บเดียวทุกคน เข้าต่อละ แป๊บแบบแป๊บแป๊บให้พักหายใจ แล้วไปเหนื่อยกันต่อทุกคน ตอนนี้ก็ สามโลแล้วนะคะ เหลืออีกสิบ เฮ้ย เหลืออีกสิบหกกิโล ตอนนี้เป็นบันได ชุบชุบชุบ ตอนนี้ heart rate กิ่งขึ้นไป หนึ่งเจ็ดแปดแล้วนะทุกคน บันไดแต่ระดับ แต่ระดับ heart rate มาก แหกแล้วนะ ทุกคน ทางขึ้นยังไม่หยุดนะทุกคนนะ กิ่งเดินมาสักพักแล้วนะ ก็ยังขึ้นเรื่อยๆทุกคน ไม่รู้จะไปหยุดที่ตรงไหน ขาน่าจะล้าว ล้าวแบบหลังวิ่งเสร็จน่าจะสะเทือนมากๆ อุ้ยเจอพี่หวานหวานด้วย นี่พี่หวานก็เป็นอินฟูนะคะ พี่หวานหวานช่องอะไรนะ
นักวิ่งสายสวยค่ะ
ไหว ไปติดตามได้นะคะ พี่หวานนักวิ่งสายสวยทุกคน ส่วนเราเป็น สายซุยนะทุกคนนะ จะรอดรอดแหล่ไม่รอดแหล่ ทุกคน มันยังบันไดขึ้นเรื่อยๆเลยอะ แบบไกลจัด แบบบันไดล้วนๆอะ กินแรงมากทุกคน นี่เพิ่งแบบเกือบจะแค่สี่โลอะทุกคน แต่บันไดน่าจะปาไปโลกว่าแล้วอะ โห ยังไม่มีหนทางว่ามันจะเป็นทางลงเลยทุกคน หรือแบบให้เราเบรกได้บ้างไหม บันไดล้วนๆ เมื่อกี้หญิงก็พัก ฉีกแข้งฉีกขาเลยนะคะ เดี๋ยวแบบไม่ไหว หลังๆอาจจะ ไม่รอดได้ทุกคน โอ้ ยังไม่คิดถึงว่ากล้ามเนื้อเราใช้ไปเยอะหรอทุกคนแล้วแบบเดี๋ยวจะต้องเป็นขาลงอ่ะแล้วเข่าเราต้องรับน้ำหนักอ่ะทุกคน แล้วมันล้าอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะรอดไหมทุกคน เดี๋ยวลองซุยๆไปด้วยกันนะ โอ้ยสู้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  จุดนี้ก็เป็น โบราณสถานภูหางนาคหมายเลขสองนะคะ นี่ ไปกันต่อค่ะทุกคนน่าจะเป็นทางลงละ ทุกคนตอนนี้ก็ประมาณสี่โล จะครึ่งแล้วนะคะ แต่ตอนนี้เป็นทางชัน เดี๋ยวอีกค่อยๆถลายลง ชุบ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  หาที่เกาะก่อน เดี๋ยววืดเดี๋ยววืด โอเค ก็พักเบรกจากทางขึ้นพอเป็นทางลงก็เริ่มแบบสบายตัวนะทุกคนนะ หาเหล็กลงแล้วสบายละ ทุกคนดู มันยังขึ้นอีกนะ คือยังไม่ออกจากเขาลูกนี้ทุกคนตอนแรกเห็นทางลงแล้วใช่ปะก็คือดีใจมาก แต่ตอนเนี้ยกลับมาขึ้นเนินต่อเออ ข้างหน้าเป็นทางลง หรืออาจจะแค่หลอกให้เราดีใจ ยังปีนต่อทุกคน ตอนนี้เน้นปีนป่ายนะคะ หินล้วนๆเพิ่งห้าโลครึ่ง เนี่ย ปีนหินหินสมชื่อ หินล้วนๆ อ่าสู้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  จุดนี้น่าจะเป็นใกล้ๆโซนวัดละทุกคน เดี๋ยวไหว้เอาฤกษ์เอาชัยนะคะ ขอให้เราถึง ในจุดนี้ก็จะเป็นจุดบริการน้ำดื่มแล้วก็พวกผลไม้ค่ะ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดอีกรอบหนึ่งทางนี้เมื่อวานเราก็มาเดินสำรวจ ก็หินใช้ได้บันไดหินล้วนๆเลยทุกคน อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินนะคะเพราะเมื่อกี้เพิ่งพักเบรกก็ พักเติมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเข้าไปก็ประมาณลูกนึงเหมือนเมื่อกี้แหละแต่ว่าไม่รู้ระยะเท่าไหร่นะ ตอนนี้หกกิโลแล้วค่ะ ตั้งแต่วิ่งมาตั้งแต่เขาลูกเมื่อกี้หกกิโล แล้วก็ ดีตรงอากาศยังไม่ร้อนเลยนะคะ ตอนนี้เจ็ดโมง เจ็ดโมงสิบเจ็ดแล้วทุกคน ค่อยๆ ไต่ระดับ เปาะเปาะแปะแปะ มอมอแม่แม่ไปด้วยกันนะทุกคนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเหนื่อยมาก มันจะไม่ไหว ไปไปกันค่ะ ทุกคน ข้างหน้าน่าจะเป็นจุด checkpoint ของเรานะคะ เป็นโบราณสถานภูหางนาค ที่สอง นี่ จะรอแล้วทุกคนนะ สวัสดีค่ะ ไป checkpoint กันนะ โอเคค่ะ ทุกคน ตรงเมื่อกี้ก็เป็นจุด checkpoint จุดแรกนะคะ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโลนิดๆแล้ว แล้วก็เวลา เจ็ดโมงสี่สิบ นะ ตอนนี้ทำเวลา เวลาค่อนข้างจะเหนื่อยแล้ว เพราะทางมันเนินจริงๆทุกคน ขึ้นเขาลงเขา ขึ้นเขาลงเขาอะไรเงี้ย เหนื่อย เหนื่อย รอบนี้เหนื่อยจริงๆทุกคน แล้วก็เมื่อกี้วิวสวยมาก ก็เป็นจุดหนึ่ง ของ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทุกคน ใครมาก็คือเดินขึ้นมาได้นะคะ ถ้าเดินแบบไม่รีบไม่รีบก็สบายอยู่ แต่ถ้าเกิดแบบแดดร้อนกิ่งก็คิดว่า หนักเอาการอยู่ ก็ มีต้นไม้แต่ไม่ได้หนามากอะไรอย่างเงี้ย ก็ ใครมาสุพรรณก็ลองแวะมาดูนะทุกคน <laughs> ทุกคน ตรงจุดนี้ก็จะเป็นบันได เนี่ย แบบ ทางลาดชันล้วนๆเลยนะคะ กิ่งก็ไปแบบค่อยๆไปนะคะ ชุบชุบชุบ เดี๋ยวไปมองทางก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะหัวทิ่ม <laughs> ทุกคนคะ ตอนนี้ก็เก้ากิโลแล้วนะคะ อีกนิดๆก็ถึงครึ่งทางแล้ว แล้วก็ เมื่อกี้มันเป็นทางบันไดลงอ่ะ กิ่งก็เลยแบบไม่ได้อัดเลย เพราะว่าโฟกัส เพราะกลัว เดี๋ยวบาดเจ็บนะ เพราะมันเป็นขั้นแบบแหลมๆอะ ถ้าพลาดนิดเดียวสะดุดนิดเดียวก็คือล้มได้เลยอะทุกคนก็เลย โฟกัสวิ่งเหยาะๆอย่างเดียว แล้วก็ เริ่มเห็นนักวิ่งเริ่มมีบาดเจ็บแล้วนะคะ เพราะทางเมื่อกี้มันเป็นทางชันลง เดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะคะทุกคน ฮะ อ่า เดี๋ยวเราจะ เข้าไปจุดวัดเขาถ้ำเสือค่ะทุกคน มันเห็นป้ายละ นี่ไง ตรงนี้ก็เป็นจุดวัดถ้ำเสือนะคะทุกคน แต่เราไม่ได้เข้าตรงนี้เนาะ เรา ขึ้นเนินถนน แบบ เหนื่อยมาก นึกว่านิดเดียว เห็น เห็นนาเขาบอกว่าอีกสองร้อยเมตรเป็นจุดเติมน้ำ เนินแบบ เนินล้วนเลยทุกคน เออ ถนนที่ไม่ได้พักนะทุกคนนะ ออกจากป่าก็ยังไม่ได้พัก แต่ข้างหน้าเริ่มเรียบแล้วทุกคน นี่
อันนี้นวดตั้งแต่ไม่ถึงโลก็นวด
เดี๋ยวโหลดพลังงานก่อนนะทุกคน
ด้วยประเด็น
จะได้มีแรงไปต่อ ไม่รู้ว่าจะถึงไหนนะ ค่ะ เดี๋ยวไป
ให้มีความสุขเนอะน้องชาย
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะทุกคนได้คำอวยพรมาแล้วนะ ขอให้รอดนะ อีกสิบกิโลทุกคน เมื่อกี้ก็ โหลดพลังงาน ไป เดี๋ยวเราจะไปต่อเอาเท่าที่ไหวนะคะสู้ๆ ทุกคนได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวหยุดให้ฟัง เหนื่อยมากทุกคนในจุดช่วงนี้ก็จะเป็น หินลอย สลับกับดินนะคะ ก็ไม่ได้เรียบขนาดนั้น แต่ก็ ไม่ได้เป็นเนินไม่ได้เป็นชันแต่ต้องระวังหินนะคะกิ่งก็ ระวังวิ่งแบบระวังในจุดนี้เหมือนเดิม ตาก็ต้องมองทางตลอด แล้วเดี๋ยว ถ้าเราจากเส้นนี้ เราก็น่าจะใกล้แล้วทุกคนนะ ไป
ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกช่องเดี๋ยวก็ติดตามน้อง
กิ่งไม้และธรรมชาติค่ะ
กิ่งไม้รักธรรมชาติภาษาไทย
และและและ
กิ่งไม้และธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
กิ่งไม้แอนธรรมชาติ
กิ่งไม้และธรรมชาติ
ภาษาไทยเลยค่ะ
ภาษาไทยกิ่งไม้และธรรมชาติครับ น้องอะไรครับ
น้องกิ่งค่ะ
น้องกิ่งไม้กิ่งนี่ไงมาจากไหนครับ
น้องคายค่ะ
น้องคายโอ้โห เป็นไงเป็นไงถ่ายนะครับ
น้ำ
อุ้ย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 
ถ่ายรูปเลยนะครับเอานี่น้องกิ่งไม้ติดตามเพจน้องกิ่งไม้นะครับ
ช่อง YouTube
มันเอาออกแล้วดิ
โอเคค่ะทุกคนได้ผู้ติดตามเพิ่มนะคะ
ใช่ครับ
แต่กดสองทีนะคะ
ติดตามกดสองที
เป็นพี่พี่ทีม plogging นะคะ
ครับ
เก็บกวาดค่ะ เก็บกิ่งไปด้วยก็ได้ค่ะ
ใช่เก็บกิ่งเลย
ค่ะหอบไปเลยขอบคุณค่ะ ไปค่ะไปกันต่อค่ะทุกคน ทางนี้ก็จะเป็นทาง ลับลาบมีหินบ้าง มีดินบ้างอะไรเงี้ย ช่วงไหนกิ่งวิ่งได้ก็จะวิ่งนะคะ ทุกคน อยากเก็บเวลาหน่อยเพราะว่า กลัว จะไม่ทัน cut off นะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าแดดเริ่มมาแล้วอะพอแดดเยอะกิ่งก็จะวิ่งไม่ค่อยไหวละ ค่ะ ตอนนี้ ประมาณ สิบสี่โลแล้วนะคะ เหลืออีกห้าโลสุดท้าย ใกล้แล้ว ได้ยินเสียงไหม นี่ ธรรมชาติมากอะทุกคน ทางไหนคะ
อันนี้ครับ
โอเคค่ะ
ชันกว่าข้างบนครับ
ฮะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวจะไปดาวฮิลสุดท้ายที่ชันมาก เมื่อกี้ก็ชันแล้วนะ ขอบคุณค่ะ เราค่อยๆไต่ไปนะทุกคน เดี๋ยวจะบาดเจ็บ ใกล้จะถึงละ อีกนิดเดียว ทุกคนคะ ดาวฮิลโหดมาก เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ย ชั้นแบบเนี้ย ไม่มีอะไรเกาะเลย มีไม้เทกอยู่อันนึงยังแบบล็อกไม่อยู่อะทุกคน หญิงก็เลยแบบแค่ย่อๆนะทุกคน เดี๋ยวเบรกก่อน ไม่อยากเจ็บตอนท้ายเลย เออ ไม่ง่ายเลยนะเนี่ย แต่ทุกคน จบดาวฮิลแล้วนะคะ กิ่งลงดาวฮิลไม่เป็นทุกคน กิ่งก็เลยแบบ ตอตอแตะแตะแบบค่อยๆถลายอะ ย่อตัวหาที่จับหาดินแน่นๆที่ไม่ใช่ เพราะพื้นมันเป็นแบบดินร่วนๆแล้วก็หินลอย รองเท้ามันเกาะไม่อยู่เลยอะทุกคน ก็เลยแบบ ค่อยๆแบบลงมา ตื่นเต้นอยู่นะ เพราะว่าไม่เคยลง ไม่เคยลงทางทางลาดลงขนาดนี้ที่แบบดินมันไม่แน่นอะทุกคน มันเลยรองเท้าเมย์ก็เกาะไม่อยู่อะ ไม้เห็ดก็อันหนึ่งก็คือพยายามสุดละ แต่ก็รอดนะทุกคน ไม่บาดเจ็บ เดี๋ยวอีกหนึ่งกิโล เราจะไปจุดพักจุดเติมน้ำนะคะ แล้วก็ใกล้จบแล้วตอนนี้ สิบหกโลครึ่งแล้วค่ะ อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ทุกคน อ๋อ เป็นสุสานนะคะทุกคน เห็นไหมเมื่อกี้แวบๆ พี่คะ พี่คะ ยี่สิบเก้า
อ้าว
นี่จบพร้อมกันเหรอ
ใช่ เราทุกรอบเลย
โหดมากโหดูสิทุกคน ยี่สิบเก้า
อันนี้พี่ต้อยป่ะ ไม่ใช่
จบแล้ว
เฮ้ยไปเลย นี่ก็อินฟูนี่ก็อินฟู
อ๋อ
นู่น
ทุกคนคะ น่าจะเหลืออีกแค่ โลนิดๆนะทุกคน นี่ ออกถนนแล้ว เย้ ทุกคน เย้ใกล้จะถึงแล้วนะ โอ้ย ทันเวลาด้วยนะคะ ตอนนี้ สิบโมงยี่สิบ cut off สิบเอ็ด ทันเวลาแหละทุกคน เย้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  ดีใจ ไป
และแล้วกิ่งก็วิ่งจนจบ สิบเก้า กิโล เอาจริงๆนะ กิ่งไม่คิดว่ากิ่งจะวิ่งได้สำเร็จ เพราะทางค่อนข้างยากสำหรับกิ่งเลย สุดท้ายแล้วนอกจากที่กิ่งจะได้ชนะใจตัวเองแล้ว กิ่งก็ยังได้ประสบการณ์ใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นตลอดเส้นทางการวิ่งนี้